สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้า <coughs> มันก็มีคลิปงวดที่แล้วเพ้อปากพูดไปว่าเจ้าของเคยเป็นนักมวยเนาะพี่น้องเนาะ กะ เขาเจ้าก็ถามเขาเจ้าก็ เอ่อสอบถามมาเนาะค่ะว่า อืมเคยเห็นเห็นพี่เยาบอกว่าชกมวยเนาะจ้ะเนาะ แม่นจ้ะพี่น้องเยาเคยชกมวยมาเนาะจ้ะ ชกมวยรับจ้างเอาเงินเนาะจ้ะ มันก็เป็นนักมวยที่ชกอีหลีล่ะจ้ะ อ่าก็เป็นช่วงที่ เยาอยู่ประมาณที่ ประมาณเศร้าหกเศร้าเจ็ดปีเนาะค่ะสักแป๊บหนึ่ง ค่ะ กะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะเลี้ยงลูกก็เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในเกาะสมุย ครั้งแรกเนาะค่ะที่ที่แบบว่า อ่าตัดสินใจไปเฮ็ดงานแต่ว่ามันเริ่มพอเริ่มต้นแรกก็คือไปเฮ็ดงานบาร์นั่นล่ะจ้ะพี่น้องเฮ็ดงานบาร์ อยู่ร้านขายเหล้าขายเบียร์ไปซั่นเนาะจ้ะเนาะจ้ะกะบัดทีนี้เนาะค่ะ มันหาเงินบ่พอใช้จ้ะพี่น้องเพราะความที่เราบอกภาษาอังกฤษบ่ค่อยเป็นเนาะจ้ะ ก็เลยต้องหางานเสริมเนาะจ้ะเพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยเนาะจ้ะเป็นนักท่องเที่ยวที่ อู้อันนั้นช่วงช่วงนั้นเยอะอีหลีจ้ะ ก็เห็นเขาเจ้าชกมวยกันคือเป็นตาได้เงินหลายแท้เพราะว่าเขาเจ้าได้เงินพวงมาลัยนะคะพี่น้อง เขาเจ้าได้เงินพวงมาลัยหลายกว่า ได้เงินชนะหรือหรือว่าได้เงินแพ้ เนาะค่ะ เงินชนะหั้นในซองเพิ่นนั่นสิได้อยู่ประมาณเก้าร้อยเนาะจ้ะ ค่าชนะได้เก้าร้อย แพ้ก็ได้เจ็ดร้อยเนาะค่ะเงินซอง แต่ว่ามันคุ้มค่ะมันคุ้มมันคุ้ม อีตรงที่ว่า มันมีพวงมาลัยเนาะค่ะพวงมาลัยคล้องคอเราอยู่ก่อนเราสิชกมวยหรือว่าท้ายชกมวยเนาะจ้ะเนาะเราก็สิไปขอกำลังแรงใจจากอ่าลูกค้าเนาะค่ะเนาะ จากลูกค้า ซึ่งเป็นนัก ท่องเที่ยวต่างชาติเนาะค่ะเนาะนั่นเนาะค่ะ กะผู้ลงคนก็ติดให้เป็นพันผู้ลงคนก็ติดให้สองพันผู้ลงคนก็ถาว่าเออคันวาสนะมาเอาอีกจังซี่เนาะจ้ะเนาะจักบาทจักบาทก็ว่าไปเนาะจ้ะก็คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าเจ็บ กลัวที่สิมาให้ผัวซ้อมเล่นๆเป็นกระสอบทรายให้ผัวซ้อมเล่นๆเนาะจ้ะเป็นหยังเนาะค่ะคำถามเนาะจ้ะเนาะเย้าขอเว้าคำถามไปนำเลยดีกว่าเนาะค่ะจังค่อยสิบ่ได้ตอบยากเพราะว่าไอ้การตอบ <laughs> ในคอมเมนต์นี่ยากสำหรับเย้าอีหลีเนาะค่ะ <laughs> จ้ะ คำถามแรกเนาะค่ะเป็นหยังคือจังไปตัดสินใจชกมวยเนาะจ้ะ เอ่อคำตอบของเยาก็คือเอ่อตอน ตอนที่ นั่นเนาะค่ะเนาะตอนนี้ ผัวคนไทยเว้าซะมันง่ายๆเนาะค่ะเนาะเยาก็แฮ่งเว้าบ่ค่อยเป็นดอกไอ้เรื่องคุณสาก็เผลอไปผัวคือเก่าล่ะจ้ะ จ้ะอ่า ตอนนี้ผัวคนไทยบ่ว่าจักผัวเนาะค่ะผ่านผัวคนไทยมาอยู่กันอยู่กินกัน ก็ประมาณ สี่ห้า คนเนาะค่ะเนาะถูกตีทั้งเบิดเนาะค่ะอ่า เยาเป็นคนขี้ร้ายอยู่จ้ะแต่ อ่าเยาก็เป็นคนที่ ซื่อนะคะพี่น้องซื่อแล้วก็บ่ปากปานใดเนาะค่ะคันปากขึ้นมามันผิดตับเขาเจ้า <laughs> มันก็เลยต้องไปถูกซ้อมเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นผัวใดก็ได้เนาะค่ะเนาะผัวกินเหล้าผัวบ่กินเหล้าก็ต้องถูกซ้อมเนาะค่ะก็บ่เข้าใจคือกันว่าคันว่าบ่ฮักก็จักสิเอาเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะก็เลยตัดสินใจปาผัวคนนั้นมาเนาะค่ะผัวคนนั้นเลาเป็นคน อ่า คือคือคนสุดท้ายที่ เอ่อเยาเลิกไปเลยเยาบ่เอาผัวคนไทยอีกจักเทื่อคือคนจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะเลาบ่กินเหล้าเดะแต่เลาบ่มักลูกเนาะค่ะบ่มักลูกลูกติดเยามาเนาะ เลาก็เป็นผู้บ่าวซะล่ะเนาะผู้บ่าวบ่เคยมีเมียไม่เคยบ่บ่เคยมีลูกเนาะ จ้ะ บัดทีนี้เยาก็เลยตัดสินใจจ้ะพี่น้อง ตัดสินใจเพราะว่าคนข้างๆบ้านอยู่อยู่จังหวัดตรังแต่กี้เยาเฮ็ดงานอ่าสวนอยู่จังหวัดตรังเนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดงานเฝ้าสวนยางน้อยเนาะค่ะบ่แม่นบ่แม่นยางที่ตัดเดะ เป็นยางเป็นยางกำลังปลูกใหม่เนาะค่ะกำลังกำลังสิใหญ่เนาะค่ะ ไปเฝ้าสวนให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเอ่อเผอิญว่ามีคนข้างๆบ้านเพิ่นมาเห็นสภาพเนาะเพิ่นมาเห็นสภาพว่ามีผัวคนไทยแล้วเป็นหยังเอ่อทนอยู่เฮ็ดอิหยัง ทนอยู่เฮ็ดอิหยังให้เพิ่นมาตีมาฆ่าเล่นอยู่ทั้งๆที่เหล้ายาปลาปิ้งก็บ่กินนั่นนะค่ะก็ก็ยังมาตีเมียต้องมาทะเลาะกันทุกครั้งในเรื่องครอบครัวของเยาเนาะเพราะครอบครัวของเยาก็เป็นครอบครัวที่ทุกข์เนาะค่ะเนาะแล้วก็ การวางโตมันก็ วางกันแบบธรรมชาติ วางกันแบบที่เคยเป็นเนาะค่ะเนาะบ่ คือมันบ่บ่สามารถสิวางโตให้ถูกใจคนใดเนาะจ้ะเนาะค่ะก็มาทะเลาะกันเรื่องครอบครัวเจ้าของแหน่มาเรื่องทะเลาะกันเรื่องลูกเจ้าของแหน่เนาะจ้ะเนาะ อ่า แล้วพี่คนข้างบ้านนั่นเลาเลามีผัวฝรั่งเนาะค่ะเนาะบอกบอกกันได้ง่ายเนาะ อ่าเพิ่นเพิ่นมีผัวฝรั่งเนาะค่ะเพิ่นก็มาเห็นสภาพเพิ่นก็เลยบอกว่าไปไปอดอยู่เฮ็ดอิหยังเพิ่นก็เว้าภาษากลางเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้เว้าภาษาใต้ใส่เพิ่นเว้าภาษากลาง อดอยู่เพื่ออะไร เนาะค่ะเนาะอ่าเป็นหยังคือบ่ไปหาเอาผัวฝรั่งพู้น เบิ่งเอื้อยดูนี่เพิ่นว่า เบิ่งเอื้อยมีบ้านหลายหลังเอื้อยมีผัวฝรั่งเอื้อยมีบ้านหลายหลังเอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่จังหวัดตรังเออๆๆจังหวัดเอ่อ สุราษฎร์ธานีก็สิมีเกาะสมุยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่เกาะสมุยอืมเยาก็คิดคิดคิดอยู่ประมาณบ่หลายมื้อดอกจ้ะ <laughs> ความคิดนั่นคือ คือเยาเป็นคนใจร้อนจ้ะพี่น้องเนาะเยาเยาเยาก็เป็นคนที่ใจร้อนผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อืม เยาก็คิดเยาก็เลยบอกกับผัวว่า เลิกกันเถาะเฮาเนาะ บอกกันดีๆเลยค่ะ คือคือมันเจ็บสะสมมาหลายมื้อมาหลายเทื่อเนาะค่ะเนาะอยู่กันมาสองปีสามปีก็จริง แต่แต่มันก็เจ็บเจ็บนะเจ็บ อืม เยาก็บอกเลิกกับผัวเยาก็ตัดสินใจ มีเสื้อผ้าอยู่บ่กี่โตดอกจ้ะเสื้อผ้าเอื้อยคนนั้นเลาก็เอาให้มาอยู่ก็ เสื้อผ้าของเยาเองก็มีแต่เสื้อผ้าขาดๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า อ่าคนทำ ทำสวนก็อีกอย่างหนึ่งก็ เยาก็บ่ได้แต่งโตหยังดอกค่ะ แต่ว่าบ่รู้เป็นหยังผัวคือหึง เยาอาจสิอันนี้บ่แม่นเว้าว่าหลงหลงโตเจ้าของเด้อค่ะ อันนี้ก็คือเยาก็บ่เข้าใจเจ้าของคือกันล่ะค่ะเพราะเยาเป็นคนขี้ร้ายเนาะค่ะพี่น้องเยาเป็นคนขี้ร้ายเนาะเอ่อ ขนาดว่าซุมื้อนี้เยาก็ยังว่าเยาเป็นคนขี้ร้ายแต่เยาก็ยังงามขึ้นหลายกว่าก็สมัยก่อนนั่นหลายเนาะจ้ะ <laughs> ย้องเจ้าของไปนำแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะจ้ะเนาะจ้า ก็ไปฮอดเกาะสมุยเนาะค่ะก็ไปงานแรกก็คือไปหาสมัครงานบาร์หั้นล่ะจ้าแต่ว่ามันสมัครบ่ได้เพราะว่ามันมันย่างด้วยเท้าเปล่าเจ้าของบ่ได้มันก็เลยต้องค่อยๆตอดไปเรื่อยๆก็คือ บ่แม่นงานบาร์บัดแรกเนาะอันงานแรกๆที่ไปเฮ็ดนั่นไปเฮ็ดงาน อ่าทำความสะอาดโรงแรมเนาะทำความสะอาดโรงแรมเขาเจ้าให้เดือนละ สองพัน จ้ะพี่น้อง สมัยแต่กี้เนาะ เอ่อช่วงนั้นเยาก็สิประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดปีเนาะที่เยาไป ไปเฮ็ดงานโรงแรมเนาะ โรงแรมค่ะมันมันเป็นโรงแรมม่านรูดจ้ะพี่น้องมันเป็นโรงแรมม่านรูดอ่า เขาเจ้าให้เดือนละ สองพัน แต่ว่าค่าห้องของเยาค่ะมันเดือนละ สองพัน จ้ะพี่น้องเนาะค่าน้ำค่าไฟมันก็ต้องต่างหากแต่เขาเจ้าบอกว่าทิปดีเขาเจ้าว่าบ่ต้องบ่ต้องไปสนใจเงินเดือนดอกไปสนใจแต่ทิปเพิ่นว่า อืมสนใจแต่ทิปเพิ่นว่าเนาะเยาก็อยู่แถวๆแม่น้ำเนาะไปสมัครงานเที่ยแรกเพราะว่ารถบ่รู้ว่าเจ้าของสิไปลงไสหั้นนะจ้ะ ขึ้นรถจาก จากนาท่อนไปก็บ่รู้ว่าสิลงไสเห็นไสก็ เป็นตามีคนหลายก็ลงหั้นจ้ะพี่น้องเนาะก็เยาก็ไปไปเลือกลงเที่ยแรกก็บ่รู้ว่าเจ้าของหั้นไปถึงหม้องบ่ถึกหม้องล่ะจ้ะเนาะอ่าก็ต้องก็ต้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะที่เยาเว้าผิดไปในเบื้องต้นเนาะว่าเออไปเฮ็ดงานบาร์ก่อนเริ่มต้นบ่แม่นเนาะจ้ะเยาไปเฮ็ดงานอยู่อัน อ่า โรงแรมม่านรูดเนาะค่ะเนาะไปทำความสะอาดโรงแรมม่านรูดเนาะได้เดือนละ สองพัน เนาะทิปก็บ่ได้ขายขวดขายหยังก็บ่ได้ขายจักเทื่อเนาะค่ะเยาก็เลยต้องออกมาอ่าไป ไปนั่งไปนั่งเครียดนั่งไห้นะคะไปนั่งคิดหลายอยู่ข้างๆทะเล มีเอื้อยคนหนึ่งเราก็เลยย่างมากับฝรั่งย่างมากับคนต่างชาติของเรามีผัวฝรั่งเนาะเออเราก็เลยมาถามว่ามึงมานั่งหยังอีนี่อีหล่าอันอันเป็นหยังคือมานั่งอยู่ผู้เดียวอยู่หม้องนี้มันอันตรายคนขี้ยามันหลายเพิ่นว่าเนาะอืมเพิ่นก็เลยบัดนี้เยาก็เลยบอกเพิ่นแล้วล่ะว่าเออเยาหั้น เพิ่งมาใหม่มามาอยู่มาเฮ็ดงานอยู่โรงแรมม่านรูดหม้องนี้เป็นเป็นพนักงานทำความสะอาด แล้วบัดทีนี้อันเงินเดือนออกมาแล้วมันบ่พอทิปทิปก็บ่ได้จั่งซี้นะจ้ะมันบ่พอค่าน้ำค่าไฟแต่ว่าค่าห้องอะมันมีอยู่เนาะค่ะทิปอะมันได้มื้อละสิบบาทซาวบาทพอได้ซื้อกินแหมจ้ะพี่น้องมันบ่พอเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาเอาจั่งซี้มื้ออื่นมื้ออื่นอ่ามื้ออื่นให้ไป ให้โทรหาเอื้อยเพิ่นว่า ให้โทรหาเอื้อยเอื้อยสิเอาไปฝากเนาะค่ะเนาะค่ะก็เลยโทรหาเพิ่นมื้ออื่นเนาะค่ะ <laughs> โทรหาเพิ่นมื้ออื่นก็คือมื้อมื้อใหม่มาเนาะค่ะเพิ่นก็เลยพาไปฝากอยู่อยู่บาร์หม้องหนึ่งอยู่อยู่แถวๆแม่น้ำเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานอยู่บาร์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเยาก็เป็นคนที่อ่าจบจบแค่ป ห้าเนาะ เอ บี ซี ก็รู้จักอยู่ว่าเป็น เอ บี ซี แต่ว่าตัวอื่นหลายๆตัวเยาบ่รู้จักเนาะจ้ะเนาะก็เยาก็เว้าภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยเป็นนำอ่านก็บ่ออกนำเนาะค่ะตั้งแต่ภาษาไทยยังเขียนบ่ค่อยถูกเนาะค่ะเนาะอ่าเยาก็เลยเอ่ออยู่หั้นก็ก็โชคดีตั้งแต่ว่ามีบอสเนาะค่ะมีบอสเพิ่นเว้าภาษาไทยเป็นเนาะเพิ่นก็เลยช่วยแหน่หยังแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะอ่าก็มีฝรั่งมามักหลายอยู่แต่กี้โตดำๆน้อยๆจ่อยๆเนาะจ้ะเนาะโตดำๆน้อยๆจ่อยๆแก่นๆนั่นล่ะจ้ะ <laughs> ก็เห็นเขาเจ้าชกมวยไปนำเอ่อเขาเจ้าเพราะว่าก็มีมีพนักงานบาร์หลายๆคนเขาเจ้าก็ชกมวยไปนำเดะจ้ะมีคือกันเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็สู้สู้กันหลายคนเนาะจ้ะเนาะแล้วบัดทีนี้โชคดีที่ที่ยังมีบอสใจใจดีเนาะค่ะเนาะการกินอยู่ก็กินอยู่อยู่ในอั่นอ่าบาร์เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็มีหม้องให้พนักงานอยู่เนาะค่ะเนาะก็สำบายไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าเราบ่ต้องไปเช่าห้องบ่ต้องไปเสียค่าน้ำค่าไฟเราก็หาเงินซื้อกินเอาเองเนาะค่ะแต่ว่ากินเพิ่นก็ให้ซื้อกินเอาเองเนาะค่ะเนาะลางมื้อเพิ่นใจดีเพิ่นก็เลี้ยงเนาะค่ะเนาะแล้วมีอยู่มื้อหนึ่งเนาะค่ะเยาก็เลยไปเห็นเขาเจ้าเออมีผู้หญิงชกมวยเพราะว่าได้มีโอกาสได้ออกไปจากบาร์ไปไปหาเบิ่งโลกภายนอกเนาะจ้ะไป <coughs> คือเว้าซื่อๆก็ไปรับจ็อบนั่นล่ะจ้ะไปหาจ็อบนั่นล่ะจ้ะเนาะจ้ะเนาะก็เอ่อได้ไปเห็นเขาเจ้าชกมวยอืมเขาเจ้าก็วู้เงินในคอคือหลายแท้จั่งซี้หั้นนะป๊าดชนะชนะได้เงินตั้งเก้าร้อยว่าซั้นเนาะจ้ะเนาะเอ่อแพ้ก็ยังได้เงินอีกเจ็ดร้อยเนาะค่ะเงินซองเยาก็เลยไปบอกกับอ่าบอสว่าบอสหนูอยากชกมวยแหมหนูสิชกได้บ่เพราะว่าหนูหนูเห็นเขาเจ้า อ่าขึ้นชื่อนักมวยในเอ่อในในนามบาร์พู้นในนามบาร์พี้จั่งซี้นะบัดนี้อันบอสเพิ่นก็ดีใจเดะจ้าว่าว่าเหย้าหั้นสมัครชกมวยหั้นบอสก็ดีใจเนาะค่ะบอสว่าสิสู้ไหวบ่เหย้าว่าสู้ไหวเนาะค่ะเพราะช่วงนั้นบ่มีเงินส่งเงินให้ลูกนำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิ้นเดือนมาแล้วหาเงินส่งอ่ามาอยู่อั่นเกาะสมุยได้สองเดือนแล้วยังบ่ทันได้มีเงินส่งบ้านจักบาทเนาะจ้ะเนาะส่งไปให้ลูกใช้อยู่จังหวัดตรังเนาะจ้ะเนาะแต่กี้พ่อแม่เลาก็ร่อนเร่เดะเลาก็พาลูกพาหลานไปทั่วเดะเนาะจ้ะอ่าบัดนี้บอสเพิ่นก็เลยไปสมัครไว้ให้เนาะค่ะสมัครสมัครในนามชื่อของเอ่อกลุ่มกลุ่มบาร์ที่เอ่อที่ที่อยู่ใกล้ๆสนามมวยนั่นแหละเนาะจ้ะเนาะอ่าเหย้าก็ได้ไปซ้อมอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆบ่ทันได้พอสองอาทิตย์เนาะไปซ้อมอยู่อาทิตย์กว่าๆเพิ่นก็จับชกเลยเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นหาเพิ่นหาอ่านักมวยที่จะชกให้ลูกค้าเบิ่งบ่ได้เนาะค่ะเนาะอ่าที่เหย้าชกมวยเหย้าอยู่แถวหาดละไมเนาะค่ะพี่น้องเนาะหาดละไมคิดว่าคนหลายๆคนก็อาจสิรู้จักเนาะเพราะว่าอ่าเพราะว่ามันเป็นเมืองที่ชื่อดังหั้นนะจ้ะ <laughs> จ้ะก็ชื่อดังอยู่อยู่เป็นนั่นหนึ่งเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็เนาะค่ะเหย้าก็ได้ไปชกมวยไฟต์แรกก็คือชนะเนาะค่ะเนาะชนะชนะเพราะหยังชนะเพราะเพราะว่าใจเรามันฮึดสู้หั้นนะค่ะเพราะว่าเราต้องหาเงินให้ลูกเราจนได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีฝรั่งเพิ่นท้ามาพร้อมเนาะค่ะว่าถ้าชนะอีกมาเอาอีกนี่เพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเหย้าก็เลยอยากสิชนะเหย้าก็เลยชนะเนาะค่ะเนาะชนะแล้วเหย้าก็ไปได้เงินนำฝรั่งผู้นั้นอีก สามพัน เนาะค่ะเนาะมีเงินส่งไปให้ลูกให้เต้ากินอยู่จังหวัดตรังเนาะค่ะเนาะพอนั้นมาพักอีกประมาณพักพักพักชกมวยแล้วก็พักรักษาตัวเจ้าของให้ถามว่าเจ็บบ่เนาะค่ะเจ็บค่ะเจ็บหน้าหน้านี่ค่ะเขียวปูดปูดเลยจ้ะแต่ว่าก็เฮ็ดงานต่ออยู่เดะจ้ะก็เฮ็ดงานก็เจ็บคิงก็เฮ็ดงานไปนำอยู่จ้ะจ้ะแต่กี้แต่กี้เอ่อก็เป็นคนที่อยากอยากจะห้าวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเป็นคนที่กินเหล้ากินยาบ่ค่อยเก่งเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็อยากก็อยากสิห้าวอยากอยากลองเบิดซุอย่างหั้นล่ะจ้ะแล้วบัดทีนี้พอหลังๆมาพอเราได้เป็นแชมเปี้ยนแล้วเนาะค่ะเนาะเราไปหม้องใดก็รู้สึกว่าอ่ามีคนรู้จักเบิดเอิ้นไปกินเอ้าเอาเบียร์บ่เอาเอาค่ะเอาดื่มบ่เอาจ้ะเอาก็ได้เงินเนาะเพราะว่าทางเอ่อทุกบาร์เขาเจ้าซอยกันนะคะทุกบาร์เขาเจ้าซอยเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะคันเหย้าไปกินเบียร์จั่งซี้เขาเจ้าก็คิดค่าดื่มให้จั่งซี้หั้นนะจ้ะก็ก็ก็ได้ค่าดื่มไปนำก็กินไปนำพอนั้นมาเนาะค่ะเนาะมียกที่สองอีกกับหลังจากประมาณเดือนหนึ่งมาเหย้าก็มาชกอีกยกที่สองเนาะค่ะเนาะมาชกมวยอีกยกที่สองเหย้าก็ชนะอีกเนาะค่ะเนาะชนะอีกบัดรอบนี้ชกชกกับทอมเนาะค่ะเนาะเหย้าก็ชนะเนาะจ้ะแล้วบัดที่นี่เนาะค่ะเหย้าก็เลยเอ่อ เริ่มมีคนรู้จักหลายเนาะค่ะ ไปหม้องใดก็ได้กินแต่ดื่มเนาะค่ะ ได้กินดื่มแล้วมันก็ต้องเมาเนาะค่ะ เมาเมาแล้วเมาแบบ <laughs> เป็น เป็นคือจั่งคนขี้เมาไปเลยแหมค่ะพี่น้องกลับบ้านก็บ่ถูกค่ะแหมค่ะหลงทีปหลงแดนน่ะแหมค่ะพี่น้อง <laughs> เมาแหมค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆเขาเจ้าก็ อ่ามีงานเฮ็ดเขาเจ้าก็ไปกันเบิดจั่งซี้เนาะจ้ะเจ้าของบ่ได้งานเพราะว่าคาเมาเนาะค่ะเนาะก็ กลับบ้านบ่ถูกเนาะค่ะ อ่าแล้วบัดทีนี้เนาะค่ะเนาะเหย้าก็ชกมวยอีกไฟต์ที่สามอีกเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ชกกับเมียนักมวยเนาะค่ะเป็นเป็นเมียนักมวยเลาก็ชกครั้งแรกคือกันนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เลาก็มาแพ้อีกค่ะก็คือว่าเหย้าชนะไปแล้วเนาะค่ะสาม สามยกเนาะค่ะคือยกนี้คือยกที่สามเนาะค่ะแต่เป็นเมียนักมวยเนาะเป็นเมียนักมวยแล้วบัดทีนี้เหย้าก็ชนะเพิ่นอีกเนาะค่ะเพราะว่า บ่รู้คือกันค่ะก็อาจสิเป็นช่วงดวงเฮงก็บ่รู้เนาะแล้วบัดทีนี้ พักยกไปอีกประมาณเดือนเดือนกว่าๆเนาะค่ะเมียนักมวยผู้นั้นเพิ่นก็เลยอ่า มาขอแก้คืนเนาะค่ะเนาะมาขอแก้คืนแต่เพิ่นก็ซ้อมหนักคือกันแต่ว่าตัวเหย้าเองบ่ค่อยได้ซ้อมเลยเนาะค่ะเพราะว่าคาแต่เมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดงานบาร์มันก็ต้องธรรมดาเนาะค่ะเนาะมีลูกค้าเข้าไปก็ถูกเลี้ยงดื่มก็เมาซะจั่งซี้เนาะค่ะไปซ้อมก็ไปซ้อมแบบอัน แบบ hangover หั้นล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะ ก็ ก็เลยแบบว่าจะใครอืมกินเหล้าแล้วก็ ปกติเหย้าบ่เคยกินเหล้าเดะค่ะเหย้ามาอยู่ในวงการนี้เหย้าถึงได้มากินเหล้าเนาะค่ะเนาะก็ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะอ่า <coughs> พอยกที่สี่เนาะค่ะก็ก็เมียนักมวยเพิ่นก็มา มามามาขอแก้มือคืนเนาะค่ะเนาะมาแก้ขอเอ่อมาขอแก้มือคืนเหย้าก็เลยแพ้เพิ่นเนาะค่ะเนาะแพ้บัดทีนี้ชื่อเสียงมันก็ยังยังอยู่เนาะค่ะมันก็ไปไสมันก็ยังมีชื่อเสียงอยู่เนาะค่ะไปจั่งใดก็ได้กินเหล้ากินเบียร์ก็ได้ไปกินดื่มกินหยังเนาะค่ะเนาะกินดื่มก็ได้เงินนำเนาะค่ะอันแต่ว่าหม้องใดที่เจ้าของไปซื้อกินแล้วบ่ได้เดะจ้ะ <laughs> ต้องเสียเงินเดะจ้ะเนาะ เนาะค่ะแต่ แต่ว่าเหย้าเสียเสียหลาย กินเหล้าหลายหลายมันเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อยเนาะค่ะจากจากคนที่บ่เคยกินเหล้าเนาะมันเฮ็ดมันเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อยเฮ็ดให้เจ้าของบ่ค่อยจะอาจจะสู้แรงเขาเจ้าต่อเนาะค่ะ เหย้าก็เลยเอ่อ พักไปอีกเนาะค่ะก็ว่าก็ว่าสิชกในไฟต์ไฟต์ที่ห้า <coughs> แต่ว่าบ่ได้ชกค่ะไอ้ไฟต์ที่ห้านี่คือเหย้าคือเหย้าบ่ได้ชกเหย้าพลาดไปเนาะค่ะเนาะเหย้าพลาดไป อ่าเพราะว่า เมาไปบ่ไหวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เนาะค่ะพี่น้องบัดทีนี้เหย้าก็เลยเอ้อมันกัดแม่เฮ็ดหยัง น้องสร้อยทองมากัดแม่เฮ็ดหยัง หยอกเก็บนะหนูนี่ อัน ฮอดไสล่ะพี่น้อง แต่ว่าเยาก็โชคดี <coughs> ผู้บ่าวก็บ่ให้ไปนำเนาะค่ะ ผู้บ่าวช่วงหั้นก็มีมีมีฝรั่งคนแรกหั้นล่ะค่ะที่ที่ยื่นมือมาซอยยื่นมือมารับเลี้ยงเนาะค่ะเนาะเป็นเป็นผู้บ่าวเด็กน้อยเนาะค่ะ อายุ สิบแปด ปีนะ <laughs> เออก็ได้ก็ได้กินเด็กน้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะวาสนาเยามันก็คือว่า เนาะค่ะไปเอาผู้บ่าวเฒ่าผู้บ่าวเฒ่าก็จั่งซี้ล่ะค่ะอยู่กันไปก็บ่บ่มีหยังเนาะค่ะ หลังๆดอกว่าแล้วแต่ว่าผู้บ่าวคนแรกก็เป็นเด็กน้อยนั่นล่ะจ้ะเพิ่นก็ได้มารับเลี้ยงเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มารับเลี้ยงส่งเสียให้ทางบ้านเนาะค่ะเนาะเงินที่เยาชกมวยมาเยาก็ส่งส่งไปทุกเดือนก็จริงเนาะค่ะแต่ว่าเงินเก็บเยาก็ยังยังเนาะค่ะเนาะผู้บ่าวก็ซอยเหลือนำเนาะจ้ะเนาะเยาก็เลยได้โทรศัพท์ไปบอกพ่อว่า โอ้อันบ่เริ่มต้นเลย ผู้บ่าวเพิ่นอยากไปเยี่ยมพ่อแม่เยี่ยมลูกเนาะค่ะเนาะก็เลยพากันไปไปจังหวัดตรังไปเยี่ยมลูกเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่ออยู่ในสวนยางเนาะค่ะเนาะก็พาเพิ่นไปเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ เออเพิ่นได้เพิ่นได้ไปเห็นแล้วเพิ่นก็เลยเหลือโตนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยยื่นมือเข้ามาซอยส่งพ่อส่งแม่กลับไปที่จังหวัดสกลนครเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็แถมยื่นมือเข้ามาซอยเฮ็ดเรือน ให้พ่อแม่อยู่หลังหนึ่งเนาะค่ะ เป็นหยังคือได้เฮ็ดเรือนแต่กี้พ่อแม่เราบ่มีเรือนเนาะค่ะเนาะเรือนก็มีมีมีอยู่ดอกตั้งแต่สมัยพุ่นก็มีอยู่แต่ว่ามันหั้งเป็นไม้เซเนาะค่ะพี่น้องรู้จักคำว่าไม้เซบ่จ้ะเพราะว่าเรือนไม้มันเป็นเรือนไม้เนาะมันก็เซเนาะค่ะ <laughs> มันสิหักแหละบ่หักแหละคือคนขึ้นไปมันอาจสิหักลงจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะเขาเอิ้นว่าเรือนไม้เซเนาะค่ะพ่อแม่บ่ค่อยอยู่บ้านเนาะค่ะพ่อแม่เราก็ไปหากินตามประสาเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดทีนี้ <coughs> พอหลังจากหันมาพ่อแม่เราก็อยู่บ้านตลอดเลยก็บ่ได้บ่ได้ดิ้นรนบ่ได้บ่ได้ไปหางานอยู่ที่ใดก็หาเก็บอ่าขยอกขยะขายแหน่นั่นอันนี้แหน่เนาะค่ะตามตามประสาผู้เฒ่าที่เราคิดว่าเราหาเงินได้เนาะค่ะเนาะปลูกผักปลูกหญ้าปลูกข้าวเนาะค่ะก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะพอหลังจากนั้นมาก็โอ้ยเรื่องก็เรื่องมันยาวอีหลีเนาะค่ะเนาะเอาเอาเรื่องที่ ชกมวยกับอันเป็นหยังคือเซาชกมวยซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะก็มีคำถามขึ้นมาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็มีคำถามขึ้นขึ้นมาซะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเย้าตอบเดี๋ยวเย้าก็สิว่าเย้า <laughs> นั่นเองเนาะค่ะเนาะคำถามหนึ่งเนาะค่ะป้องอืมคือเย้าอันชกมวยเฮ็ดหยังเนาะค่ะเป็นหยังเป็นหยังคือตัดสินใจชกมวย มันก็เป็นเอ่อเป็นป้องกันโตมากกว่าค่ะพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าเย้านี่ก็ เคยถูกมาตั้งแต่เป็นกระสอบทรายให้เขาเจ้าเนาะค่ะเนาะอันแขวที่เป็นสีนี่ก็เป็นปัว ตีเนาะค่ะเนาะแขวก็เลยเป็นสีนี่ค่ะ ที่แรกมันสิหล่นมันก็บ่หล่นเนาะค่ะยาวก็จับดันมันเข้าไปเนาะค่ะเนาะจับดันมันเนาะค่ะเนาะจ้ะอ่าคือ <coughs> คำถามที่สองเนาะค่ะเนาะ ได้เงิน เลี้ยงลูกนำเนาะค่ะเนาะได้เงินเลี้ยงลูก แล้วก็เลี้ยงตัวเจ้าของนำเนาะค่ะเนาะ <coughs> คำถามที่สามเนาะค่ะได้เงินค่า ค่าเจ็บนี่คุ้มคุ้มค่ะ เว้าพื้นว่าค่าเจ็บนี่อ่าค่าพวงมาลัยคืนหนึ่งนี่ได้ประมาณบ่ต่ำกว่า แปดพันเนาะค่ะเนาะบ่ต่ำบ่ต่ำกว่า แปดพัน ถ้า ช่วงหลังๆมาเนาะค่ะก็ได้เป็นหมื่นก็มีเนาะค่ะอย่างอย่างน้อยๆได้ก็ประมาณ สี่ห้าพันเนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิฟังกันบ่จบ <laughs> เนาะค่ะเพราะเพราะเพราะว่ามันยาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะไผสิไปนั่งฟังอยู่กระดอกกระเดียเนาะค่ะแต่ยาวก็ขอเว้าให้มันเป็นเรื่องเนาะค่ะเนาะมันเป็นขั้นเป็นตอนแล้วยาวสิมาต่อบ่เป็นเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังยาวแล้วก็อ่ามีคำถามขึ้นมาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายจ้า